สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ช่างมัน
เป็นไงล่ะ วันนี้เราจะมา cover เพลงรจนา
ใช่
ของ
อะไรในกลุ่มเกียร์ไฟ
จิ๋ว สกุลชัยนะครับ เราจะมา cover กันเป็น EP แรกนะ คือรถพ่อซ่อมเนาะ ช่องสุริยาบรรทุกเป็นรถบรรทุกช่องรถซ่อมมีแต่หางนะ เราก็เลยมาจับคู่กันลอง cover ลงเพลงในช่อง YouTube นะครับแก้เครียดนะเพื่อนๆไป วันทูคอ
ยางยำฝ่าดงพงเอ้า
เอาใหม่หนึ่งสอง
ยางยำฝ่าดงพงเพ ก้าวข้ามผ่านทิวาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าซาไก ปากแดงดังลูกแตงที่สุกในดง เครื่องนุ่งกระดันสีแดงชิงหน้าขัน มองไงกันนะมันก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสุภาราเพราะเสียงโคจากโลกเจ้าเมือง เรื่องลือชมทั้งเจ็ดที่ดังงามดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเอย แต่แล้วดังเทวดานั้นปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจและคนสุดท้องแม่รจนาชะเอิงเอ๋ยไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทอง เสียงมาลายเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครอง ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ แม่รจนาเอ๋ย
โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า
ร้อนแรมจะออก มุ่งสุภาราเพราะเสียงโคจากโลกเจ้าเมืองเรื่องลือชมทั้งเจ็ดที่ดังงามดังนางฟ้าแข่งกับบรรดาเจ้าชายร้อยหัวเมือง คิดไปแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขันชะเอย
แล้ว
ดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจและคนสุดท้องแม่รจนาชะเอิงเอ๋ยไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทอง เสียงมาลายเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครอง ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ ยแม่รจนาเอย เออ เอา
พอแล้ว พอแล้วบ๊ายบายเดี๋ยว ปิดกล้องเลย
บัดคนตัวทั้งอายมันเอาเรายามาเป็นไงมันบอกกับไผใครแน่ไปรอหาแน่เราบัดคนตัวทั้งอายผู้ใครที่ตาบอดปวดมาเอาจะเป็นที่ข้าเขาเราเซ็ตเขาไว้บ่ทันใจ